แรกอยากไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้ก่อนนะครับวันนี้ม.เกษตรเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับบิ๊กกุ้งแม่ทัพกุ้งนะครับพลโทบุญสินพาดกลางอีกครั้งหนึ่งรอบที่แล้วเนี่ยสาธิตเกษตรไปแล้วนะรอบนี้ม.เกษตรศาสตร์ก็เชิญบิ๊กกุ้งมาอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยบิ๊กกุ้งก็ไปเสวนาพิเศษนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลายช่วงหลายตอนนะครับและช่วงหนึ่งนะฮะแม่ทัพภาคที่2นะครับพลโทบุญสินท่านเน้นย้ำนะครับไม่เล่นการเมืองนะฮะคือบางคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าท่านจะ ลงสู่ถนนการเมืองหลังจากนี้หรือไม่ท่านย้ำคำเดิมตอบเหมือนเดิมว่ายังไงก็ไม่เล่นการเมืองขอเยาวชนด้วยว่าให้ยึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ต้องสดุดี15ทหารกล้าของเรานะครับลองฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่มีการร้องเพลงนะครับ อันนี้เป็นช่วงแรกเลยนะฮะก่อนที่
ครับ
จะเริ่มสนทนาพิเศษนะครับท่านพลโทประสินพัฒน์กลางแม่ทัพภาคที่2วันนี้ก็ไปเยือนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับหัวข้อวันนี้ที่นั่นก็คือเรื่องจริงจากชายแดนนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีวงดนตรีเกษตรศาสตร์วินส์คณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดต้อนรับบิ๊กกุ้งแล้วก็แสดงความสดุดีต่อทหารกล้า15นายที่สละชีพระหว่างเหตุปะทะกับกัมพูชาก่อนหน้านี้บรรยากาศวันนี้ครับมีทั้งผู้บริหารคณะบดีแต่ละคณะและก็คณะอาจารย์นักเรียนนิสิตแล้วก็ศิษย์เก่านะครับมาฟังแม่ทัพกุ้งล้นห้องประชุมกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ก่อนจะเริ่มพูดคุยเนี่ยเป็นช่วงที่แม่ทัพกุ้งก็อยากจะเชิญชวนทุกคนบอกว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมกันร้องเพลงชาติก่อนนะครับโดยบอกว่าคนไทยเนี่ยร้องเพลงชาติเสียงเบานะบางทีหรือบางคนก็ไม่ค่อยกล้าร้องบางคนก็เขินอาย บิ๊กกุ้งก็เลยบอกก็ไม่รู้จะอายทำไมบางคนอยากร้องเพลงชาติแต่ไม่มีแผ่นดินอยู่ก็มี ดังนั้นเมื่อเรามีแผ่นดินก็อยากให้คนไทยมาร่วมกันร้องเพลงชาติพร้อมกันดังๆเอาลองดูครับ
บางคน ไม่มีที่จะร้องด้วยซ้ำ เพราะไม่มีแผ่นดิน ที่จะให้ร้อง พวกเรา มีแผ่นดิน ร้อง เขินๆอายๆ ทำไมเราไม่ร้องดังๆ ไปอายใคร สักวันหนึ่ง ถ้าเราไม่มีที่ร้อง เพลงนี้เราจะไม่ ได้ร้องเลย เพลงชาตินี่ ผมอยากจะพาทุกท่านได้ร้องเพลงชาติร่วมกันก่อนที่เรา จะมาพูดคุยกันต่อ เคารพธงชาติทั้งหมดตรง ชักชวนผมนะ
นี่หลังจากนั้นก็เลยนำทุกคนร่วมกันร้องเพลงชาติเต็มเสียงดังกึกก้องนะฮะและอีกช่วงหนึ่งนะครับบิ๊กกุ้งก็บอกว่าเอาจริงๆก็ยอมรับนะมีหลายพรรคมาชวนจริงๆฮะเพราะกำลังจะเกษียณ30 กันยายนนี้เนี่ยมีหลายพรรคมาชวนไปเล่นการเมืองแต่ยืนยันอีกรอบหนึ่งว่ายังไงก็ไม่เล่นการเมืองเพราะตัวเองไม่ถนัดขออยู่ในที่ที่ไม่มีผลประโยชน์ส่วนตนดีกว่าหวังว่าข้อความนี้จะส่งไปถึงทุกคนที่มาชักชวนด้วย
ผมเกษียณจาก ตำแหน่งแม่ทัพแต่ผมยังไม่เกษียณจากความเป็นคนไทย ผมอยู่กับพี่น้องคนไทยจนผมจะสิ้นลม ผมไม่เล่นการเมือง ผมจะอยู่ตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีผลประโยชน์สำหรับตัวเอง คำพูดวันนี้คงจะสื่อไปถึงหลายๆท่านที่จะ ชักชวนผมนะก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะชักชวนผมให้ ไปเล่นการเมืองผมต้องขอบคุณ การเมือง ผมไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ผมถนัดเพื่อปกป้องแผ่นดิน เพื่อประเทศชาติ ที่มันไม่มีประโยชน์ ผลประโยชน์ของตัวเอง ทำเพื่อส่วนรวมครับ
ช่วงหนึ่งนะครับพลโทบุญสินก็ขอให้คนไทยช่วยกันรักษา3แถบสีบนธงไตรรงค์ก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขอให้คนไทยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าทะเลาะกันเสียสละเพื่อส่วนรวมแล้วก็ย้ำว่าไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ล้วนแต่เป็นคนไทยทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีพอถึงช่วงนี้ท่านแม่ทัพก็เล่าแบบติดตลกนะฮะบอกสมัยตัวเองเป็นผู้พันเนี่ยลงไปทำงานจังหวัดชายแดนใต้ ชาวบ้านไทยมุสลิมเนี่ยรักมากเพราะว่าคุยกับชาวบ้านทุกวันพอจบวาระต้องเดินทางกลับปรากฏชาวบ้านบอกไม่กลับได้ไหมต่อรองว่า เดี๋ยวหาภรรยาให้4คนเลยตามศาสนา <laughs> เหมือนก็พูดติดตลกบอกเขาไม่อยากให้กลับว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วพร้อมกับเดี๋ยวเอาสวนยางมาให้ด้วยตัวเองก็ คิดหนักเหมือนกันนะตอนนั้นเอ้ยเอาไง <laughs> ท่านก็พูดติดตลกนะสุดท้ายก็ต้องกลับตามหน้าที่นะฮะท่านก็บอกว่าก่อนปะทะก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนไทยด่าตัวเองจำนวนมากอยู่เหมือนกันลูกน้องขาขาดแล้วนะเมื่อไหร่จะยิงสักทีโมทำอะไรอยู่ นะครับไม่รักแล้วแม่ทัพได้ยินแล้วก็น้อยใจแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าตนเนี่ยก็ต้องวางแผนให้รอบคอบลูกน้องทุกคนเขาก็มีพ่อมีแม่มีครอบครัวจนกระทั่งพอมีการปิดปราสาทตามเมืองทมป้องกันมวลชนสองฝ่ายปะทะกันตอนนั้นแหละกัมพูชาก็เปิดฉากยิงก่อนเราเลยตอบโต้ทันทีอยากให้รู้ว่าทหารแนวหน้าเราทำดีที่สุดภายใต้เวลาที่จำกัดเพราะทหารตายจริงเจ็บจริงตอนปะทะตนก็อยู่ในจุดที่ต้องช่วยทหารทุกนายอยู่ในจุดเสี่ยงโดนระเบิดลงเหมือนกันแต่การยึดพื้นที่คืนเนี่ยมันไม่ง่ายไม่ใช่เดินไปปักธงได้เลยกัมพูชาก็มีปืนใหญ่มีจรวดก็ต้องชื่นชมและสดุดีทหาร15นายที่สละชีวิตเพื่อชาติบาดเจ็บอีกเยอะมากรวมถึงพี่น้องประชาชนที่ต้องสูญเสียในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยฮะ
นะครับชื่นชม น้องๆทหารที่ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ ทวงคืนจุดนี้มาให้พวกเรา ขอสวัสดีวีรกรรมพวกเขาทั้งหลายนะครับ แม่ทัพไม่ได้เป็นพระเอกไม่ได้เป็นฮีโร่อะไร เพียงแต่นั่งวางแผนแล้วก็ช่วยน้องๆทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ของแต่ละท่านแต่คนที่อยู่ใกล้ข้าศึกที่สุดก็คือลูกน้อง ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างยิ่งยวด นะครับตรงนั้นทหารไทยไม่ได้น้อยหน้าใคร ได้ออก
ทีนี้มีช่วงหนึ่งช่วงหลังนะเปิดให้ถามคำถาม
ครับ
พอเปิดให้นิสิตม.เกษตรถามคำถามได้ก็มีหลายคำถามครับเช่นบางคำถามก็ถามบิ๊กกุ้งว่าแม่ทัพจำได้ไหมว่าเส้นทางอาชีพทหารตอนแรกก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรแม่ทัพกุ้งก็บอกว่าตั้งแต่ตอนป.4 เลยฮะพ่อเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยตอนนั้นก็เห็นพ่อถือปืนแล้วเท่มากแต่ก็ได้แต่ลูบๆคลำๆตอนนั้นอยากเป็นนักรบเลยนะครับส่วนจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากตอนแรกเตรียมตัวจะสอบโรงเรียนเตรียมทหารแล้วปรากฏเจอพระธุดงค์เดินมาแถวบ้านแม่ก็เข้าไปขอให้ช่วยดูดวงให้หน่อยปรากฏว่าพระท่านบอกแม่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยนะหมายถึงท่านแม่ทัพตอนเด็กนะ เป็นทหารมาตั้งแต่เกิดแล้ว แต่งลายพรางมาตั้งแต่เกิดตอนนั้นปรากฏว่าโอ้โหแบบว่าเข้าทางเลย
อืม
เหมือนอยากจะเป็นนักรบอยู่แล้วตัวเองก็เลยมุ่งไปทางทหารท่านก็ย้ำว่าเอาจริงๆนะพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดที่กัมพูชาเนี่ยถ้าเขามาคุยดีๆนะตัวเองก็พร้อมคุยดีๆแต่ถ้าเขาไม่คุยดีๆตนก็ไม่ดีด้วยเหมือนกันการเจรจาทุกอย่างก็ต้องยึดผลประโยชน์ชาติเป็นหลักเจรจาไปแล้วเสียเปรียบก็ไม่เจรจาปรากฏว่าท่านก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเปิดโอกาสให้บรรดา FC เนี่ยได้ไปถ่ายรูปร่วมกันเซลฟี่นี่ครับโอ้โหหลายคนก็อยากไปกอดนะเป็นขวัญใจไปแล้วนี่แหละครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะกว่าจะเข้าไปถึงตัวเนี่ยนะครับ กว่าทีมรปภ.จะดึงตัวมาให้นักข่าวสัมภาษณ์ได้เองก็หลายชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่าติดถ่ายรูปอยู่หลังจากนั้นท่านก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆต่ออย่างประเด็นล่าสุดการหารือในชั้น RBC นะครับกับฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะในวันที่ 27 สิงหาคมนี้นะครับ
จริงๆเนี่ยในส่วนของกองเลขาเนี่ยก็คือวันนี้พรุ่งนี้
ก็จะเริ่มแล้ว ครับ
ส่วนระดับแม่ทัพภาคคือวันพุธ
ใช่วันพุธที่ 27 นี้เนี่ย ก็เป็นระดับภาค 2 ของเราเนี่ยนะกับทางภูมิภาคที่ 4 ของเขาท่านก็บอกว่าก็ให้นโยบายกำลังพลไปแล้วว่ายังไงก็ตามระหว่างนี้ถ้าพบเห็นการวางทุ่นระเบิด ให้ยิงเตือนไปเลย ถ้ายิงเตือนไปแล้วไม่หยุดให้ยิงต่อทันทีเพราะจะถือว่าเป็นการล่วงล้ำอธิปไตยแน่นอน
ลองไปแล้ว ก็ให้ตอบโต้ครับตอบโต้เพราะถือว่าลุกล้ำอธิปไตย
ก็คือยิง
ยิงใช่
คือการยิงนี่คือยิงขับไล่อย่างเดียวใช่ไหมครับไม่ได้ยิงทำร้ายเขาแค่ยิงเป็นการขู่ว่า
ก็ยิงให้สัญญาณเตือนก่อนแล้วก็ถ้าใครยังขัดขืนก็ยิงเลยครับ อ๋อถ้ายิงมาที่ฝ่ายเราเราก็ตอบโต้ครับ แต่ส่วนใหญ่จะยิงตอนใน ถ้ายิงตามแนวชายแดนยิงหันปากกระบอกปืนมาแล้วก็ตอบโต้อยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของกองทัพภาคที่2นะครับในชั้น RBC ท่านก็บอกก็คาดหวังว่าทางฝั่งเขาจะยอมลงนามเหมือนในการประชุม RBC ระหว่างกองทัพภาคที่ 1 ของเรากับฝั่งกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเขายังปฏิเสธนะครับในข้อเสนอของเราหลายเรื่องเราก็จะรวบรวมหลักฐานฟ้อง
ครับ
UN และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปก็หวังว่าในสัปดาห์นี้ทุกอย่างในชั้น RBC ที่ช่องสงำเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ